คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเสียงดังรบกวนการนอนของขี้หูท่าน ได้โปรดลดเสียงและใส่หูฟังเพื่อความสบายใจของแก้วหู ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปกัน
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะเล่น challenge นะครับ ซึ่ง challenge ของเราก็คือ วันนี้เราจะเล่น MAG 7 นะครับซึ่งเป็นลูกซองนะ ชื่อคุณไหม นี่นะครับ MAG 7 นะครับ เอา skin ไหนดี เอา skin นี้แล้วกันนะ MAG 7 นี้นะครับ ซึ่ง magazine 1 damage 1นะครับ เราจะเอา magazine เนี่ยเราจะเอา MAG 7 เนี่ยไปเล่นทั้งเกมนะครับ2กระบอกเลยนะ ถ้าเจอ2กระบอกเราก็จะเล่น2กระบอกนะครับ ถ้าเจอกระบอกเดียวเราก็จะเล่นกระบอกเดียวนะ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า Let's go หรือเปล่านะ
คนเยอะตื่นตัวไว้
เดี๋ยวเราก็จะลงไปที่บาร์บนเป็นบ้าน3ชั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราลงไปปืนไหนแล้วเราไปเจอปืนไหนเราก็จะเล่นปืนนั้นก่อนเลยนะ เพื่อแบบกันตายไปก่อนเลย
ได้ปืนแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ปืนแล้วนะครับ เป็น UMP นะครับ โอเคตอนนี้เราเจอ MAG 7 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สบายละ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ MAG 7 2กระบอกแล้วนะ ที่เหลือก็จะหาเป็นUC ก็ได้นะ เพื่อแบบป้องกันไว้ก่อนนะโอเค มีเกาะ3ให้เราด้วย โอ้สวยเลย หาหมวกก่อน โอเค ตอนนี้เราก็มีหมวก มีเกาะ มีอะไรครบแล้วนะ โอ้ ใครนะมันลอย ไม่ลอยอย่างนั้นนะ ดาวฟันไปก่อนหนึ่งทีปั๊บเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มา2คิวแล้วนะ เราก็จะไปหาคนต่อเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปืนเราก็พร้อมแล้วนะ เราจะกินเห็ดก่อนนะ เพิ่ม EP ให้มันเต็มนะครับ จะได้แบบพร้อมสู่สนามรบ เงียบมากเลยนะ เฮ้ย มีตัวตรงไหนวะ ด้านหน้าเหรอ อ๋อ นั่นไง นั่นไงไงอุ้ย ใครโดดลงมา โอ้โห ซบเกลือนเลย โอเคเราจะรอนะ ปั๊บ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  โอ้โหปืนอย่างเบาแล้วไปใช้ยูซี่ยิงด้วย ถ้ามันตายเนี่ยยุ่งเลยผิดกฎเลยเนี่ยผิดกฎเลยเนี่ย ถ้ามันตายเนี่ยยุ่งเลยนะ ดีที่มันไม่ตาย หยิบปืนผิดเป็นเหตุสังเกตได้ อ่ะหาที่พันยาก่อน ยาเรามีตั้ง13กล่องไม่รู้ไปแบกมาจากไหนเยอะแยะนะ นี่กินเห็ดก่อน เฮ้ยใครอีกอะใครอีกล่ะ โดนอีกแล้วเด็กตัวเนี้ยโดนอีกแล้วดิ โอ้โหวิ่งอย่างไววิ่งอย่างไว อย่าบอกนะว่าลงน้ำอ่ะเอ้า ไม่นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ว่ายน้ำมาใช่ไหม ว่ายน้ำมาใช่ไหมว่ายน้ำมาใช่ไหมใครอนุญาตให้ว่ายน้ำมาอย่างนี้เราจังสั้นเนาะ
Quadra kill.
มีเครื่องดีดด้วยเจอกัน อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มึงอีกตัวหนึ่ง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  อ้าวยิงใครยิงใคร ตะกะตะกะตะกะกะจิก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 นี่แน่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 
Dominating.
ยิงจากในน้ำเลยเหรออีกสองอะ อะไรอะไรอะไร
Unstoppable!
อะไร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 หมอบก่อนอุ้ยเกือบตาย หมดยางหมดฤทธิ์ยางหมดฤทธิ์ยางหมดฤทธิ์หรือยัง หมดแล้วใช่ไหมโอเคเก็บของต่อ ชิวจัด ไปด้วยเพื่อน ที่เดิมน่าจะ2ตัวนะ ก็นั่นไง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  มันไม่น่าจะเห็นเราหรอกมั้ง ไม่น่าจะเห็นหรอกมั้งนะ โอ้อีก2แบบนี้ต้องวาร์ปเดี๋ยว รอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะก่อน เดี๋ยววาร์ปไปตรงนี้เลย
วางประตูวาร์ปแล้ว กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Rampage!
ปั๊บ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 จ้ำเลยจ้ำเลยอย่างนี้ต้องจ้ำ
Killing spree!
ปล่อยโดนเลยปล่อยโดน โอ้โหอย่างเดือดอย่างตึง ไปต่อไม่รอแล้วนะ อุ้ยยังเดือดเลยตรงเนี้ย มีด้านบนนะด้านบนนะ เห็นอีก แย่ละ อะไรเนี่ยต้องต่อแจงเลยเอ้า อย่างนั้นมันก็ไม่โดนเราอ่ะ เอ้า โอ้โห ฉลาด โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่น Challenge MAG 7 2 กระบอก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย